โอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับผมที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับ500 บาทนะครับในวันที่ 17 นะครับกันยายน 65 นะครับเวลาก็ 3 ทุ่ม 8 นาทีนะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 1 นาทีเงินก็เข้ามาเลยนะครับ500 บาทนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับไม่เสียค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของโค้ดอั่งเปามาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับตามที่ผมได้ประกาศชี้แจงไปก่อนหน้านี้หรือว่าที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับที่จะแจกในส่วนของโค้ดอั่งเปาเนาะก็จะอัปเดตให้ตั้งแต่การใช้งานการถอนเงินและก็รวมไปถึงการแจกโค้ดอั่งเปานะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าได้รับเงินกันกี่บาทนะครับผมจะได้ทราบนะว่าเพื่อนๆเนี่ยได้รับโค้ดไปแล้วเนี่ยแล้วก็กรอกได้เงินเนี่ยกันกี่บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันก่อนเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า GO DAILY นะครับสำหรับแอปนี้ก็เคยรีวิวการสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็ดูคลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้เนาะก็ไปดูกันได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอป GO DAILY นะครับแอป GO DAILY เนี่ยดาวน์โหลดฟรีที่ Play Store เท่านั้นนะครับในส่วนของ Android นะครับ iPhone หรือว่า iOS นะครับไม่สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ในส่วนของแอป GO DAILY นะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับเขียนคำว่า GO DAILY แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้เนาะในส่วนของขั้นตอนการสมัครก็ดูจากคลิปที่ 1 ได้เดี๋ยววิธีการสมัครนะครับก็แนบไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยววิธีการใช้งานก็ดูในคลิปนี้เลยนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยผมจะอธิบายไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอัปเดตค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับคนเก่าน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับส่วนคนใหม่นะครับก็ดูในคลิปนี้ได้นะฮะโอเคนะครับในส่วนของแอป GO DAILY นะครับจะเป็นการเก็บคะแนนจากการใช้งานของแอปนะครับเมื่อเรามีคะแนนแล้วเนี่ยเรานำคะแนนมาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน TrueMoney Wallet ได้ด้วยนะครับวิธีการหาคะแนนนะครับ1คือการอ่านข่าวในเมนูแรกนะครับ2คือการดูคลิปวิดีโอในส่วนของเมนูที่2นะครับ3คือการทำภารกิจนะครับในเมนูที่4นะครับผมจะมีภารกิจให้เราทำทุกวันนะครับ4นะครับผมก็คือการชวนเพื่อนนะครับผมเพื่อที่จะสร้างรายได้นั่นเองนะครับอันแรกเนาะเป็นการอ่านข่าวแล้วก็กดไปนะครับหน้าแรกเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีวงกลมด้านล่างนะครับเมื่อมันขึ้นเป็นขีดแล้วเราก็เลื่อนอ่านข่าวแบบนี้นะครับจนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญนั่นเองนะครับเราจะได้รับกล่องตรงนี้เราก็กดรับไปอันนี้คือการดูข่าวอ่านข่าวนะครับเสร็จเรียบร้อยเราได้รับคะแนนนะครับต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับซึ่งวิดีโอเนี่ยก็เป็นวิดีโอที่อยู่ในส่วนของ YouTube เลยนะครับเราก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนาะนะครับกดเข้าไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเหรียญทองขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีขีดนะครับที่วิ่งอยู่นะครับผมเมื่อขีดเต็มแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญเนี่ยเราก็กดรับคะแนนเหมือนกับการดูข่าวเมื่อกี้ได้เลยนะครับอันนี้คือเมนูที่ 2สำหรับการดูคลิปวิดีโอนะครับผมต่อไปนะครับเมนูที่3นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเหมือนกันเนาะแต่เป็นวิดีโอสั้นนะครับเราสามารถไปดูได้เหมือนกันเหมือนกับแอป TikTok นะครับต่อไปเป็นในส่วนของเมนูที่4นะครับสำหรับเมนูที่ 4 ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงนะครับในส่วนของคะแนนที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็เป็นเงินกี่บาทการถอนเงินก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินเราก็กดเข้าไป นะครับผมแล้วก็เลือกในส่วนของยอดเงินที่เราต้องการถอนแล้วก็ช่องทางการรับเงินนะครับ1บาทนะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเราสามารถถอนได้เลยเพราะว่ามันไม่ต้องใช้คะแนนนะครับถอนได้เพียงแค่1ครั้งเนาะ True Money Wallet นะครับต่อไป10บาทนะครับผมตรงนี้คุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่1ล้านคะแนนนะครับแล้วก็เงื่อนไขการถอนเงินนะครับคุณจะต้องเชิญเพื่อนสำเร็จ1คนนะครับให้มันขึ้น1/0หรือว่า0/1ก่อนนะครับหรือว่า1คนสำเร็จเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับถึงจะทำการถอนได้นะถอนได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับ200บาทนะครับผมตรงนี้นะครับมีคะแนนครบ20ล้านเหรียญคะแนนเนี่ยเราสามารถแลกได้เลยไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้นะฮะถอนได้ไม่จำกัดครั้งนะครับเพราะว่าเราถอนได้เรื่อยๆเลยสำหรับ200บาทเพราะว่าผมก็ถอนซ้ำมาหลายครั้งและไม่น่าจะจำกัดนะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูที่500บาทนะครับผมเราก็เลือก500เนาะแล้วเราก็เลือกที่ True Money Wallet นะครับจากนั้นก็กดถอนเงินนะจากนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่ number นะครับผมในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet ของเราเนาะใส่ลงไปนะครับแล้วก็กดยืนยันการแลกรับได้เลยนะจากนั้นเนี่ยเราก็ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นก็กดยืนยันการแลกรับด้านล่างนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการแลกรับรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเช็คที่ประวัติการถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับผมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับ500บาทเนาะถอนไปเวลา 3:07 น.วันที่17เดือน9 2022นะครับน่าจะรอไม่เกิน10นาทีเงินน่าจะเข้านะครับต่อไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับการเช็คอินรายวันตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเนาะสำหรับใครที่ต้องการเชิญเพื่อนหรือว่าสร้างรายได้จากการแนะนำเนี่ยก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้นะครับเป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วที่สุดและก็เยอะที่สุดนะครับสามารถไปเชิญได้เหมือนกันนะครับทุกคนสามารถทำได้นะขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับว่าคุณเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญอยากมีรายได้เพิ่มหรือเปล่าก็ต้องเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับกดเชิญตรงนี้ได้เลยแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมมีการแจ้งเตือนนะครับเงิน500บาทที่เราถอนไปเมื่อกี้ได้เข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนของแอป Go Daily นะ500 บาทเข้ามาจริงนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับผมที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับ500 บาทนะครับในวันที่17นะครับกันยายน65นะครับเวลาก็ 3:08 น.นะครับถอนเงินไปเพียงแค่1นาทีเงินก็เข้ามาเลยนะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับภารกิจอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้เลยนะครับทำไม่ยากนะครับในส่วนของภารกิจตรงนี้นะก็ทำได้ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินการทำภารกิจดูวิดีโอหรือว่าการอ่านบทความหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็สามารถทำได้เลยตรงหน้านี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการกรอกโค้ดอั่งเปานะครับก็ให้เรากดไปที่เมนูที่5นะครับด้านล่างขวามือสุดเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่โค้ดอั่งเปาตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีช่องให้เราใส่โค้ดอั่งเปานะครับในส่วนของรหัสโค้ดที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือเนี่ยไม่ใช่รหัสโค้ดอั่งเปานะตรงนี้จะเป็นในส่วนของรหัสเชิญเพื่อนนะครับสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปาก็ให้เราพิมพ์ตามช่องที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับว่าต้องกรอกแบบไหนอย่างไรนะโอเคนะครับผมในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับแอป Go Daily นะครับผมก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ G D D P K นะครับเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับผมพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับไม่มีตัวเลขนะครับผมจำนวนซองอั่งเปาเนี่ยมีอยู่ที่100ซองเท่านั้นนะครับสุ่มเงินรางวัลอยู่ที่1บาทถึง 150 บาทนะครับหากว่าเงินรางวัลหมดแล้วเนี่ยจะได้รับเป็นในส่วนของคะแนนนะครับ 3,000 คะแนนแทนนะครับผมก็ให้เรากดแลกรับได้เลยนะตรงนี้นะครับผมได้รับเงิน10 บาทนะครับผมก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็กรอกเบอร์ของเราลงไปนะครับแล้วก็กดยืนยันการแลกรับนะครับผมการแลกรับเนี่ยจะใช้เวลาตรวจสอบ 1-3 วันทำการนะครับตรงนี้ก็ตามที่เขาแจ้งเลยนะครับ 1-3 วันนอกจากที่เราถอนเงินไปเมื่อกี้ก็รอไม่เกิน 5 นาทีเงินน่าจะเข้านะครับกดยืนยันได้เลยนะโอเคนะครับผมก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของแอป GO DAILY นะครับในส่วนของการใช้งานการถอนเงินล่าสุดแล้วก็การแจกโค้ดอั่งเปานะครับก็ใครกรอกโค้ดอั่งเปาแล้วเนี่ยได้เงินกี่บาทก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับผมจะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยได้เงินกันกี่บาทแล้วก็ได้รับคะแนนกันเท่าไหร่นะครับถ้าใครอยากจะรับโค้ดอั่งเปาอีกนะครับในครั้งถัดไปเนี่ยก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนาะในส่วนของโค้ดอั่งเปาครั้งถัดไปนะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปาเนี่ยผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาได้ด้วยตัวเองนะครับผมจะต้องรับโค้ดอั่งเปาจากแอดมินหรือว่าเจ้าหน้าที่ของแอปเท่านั้นที่เขาจะแจกโค้ดอั่งเปามาให้เนาะถ้าผมได้รับโค้ดอั่งเปาจากแอดมินหรือว่ามีโค้ดอั่งเปามาอีกเนี่ยผมก็จะมาประกาศแจ้งแบบนี้แล้วก็จะลงคลิปแจ้งแล้วก็วิธีการรับโค้ดอั่งเปาให้แบบนี้เลยนะครับยังไงก็กดติดตามไว้นะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ